นายสำเนา รัศมิทัศน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพึ่ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ จัดโครงการแข่งแรลลี่รักแม่ ครอบครัวสานใจ ปั่นจักรยาน รักโลกรักป่า ณ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง ทั้งนี้ เนื่องในวันที่ 12 สิงหาคม เป็นวันแม่แห่งชาติ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้ง จึงได้จัดกิจกรรมแข่งแรลลี่ ด้วยการปั่นจักรยานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยให้ประชาชนนำรถจักรยานชนิดใดก็ได้ ยกเว้นรถจักรยานไฟฟ้าเข้าร่วมการแข่งขัน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย โดยได้รับความสนใจจากประชาชนเข้าร่วมแข่งขันกว่า 200 คัน โดยเริ่มการแข่งขันจากวัดบางน้ำผึ้งนอก ขี่ไปตามเส้นทางต่างๆ สำหรับผู้ชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล 3,000 บาท 2,000 บาท และ 1,000 บาท นอกจากกิจกรรมดังกล่าวแล้ว ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้ง ยังจัดกิจกรรมนำกลุ่มเยาวชนตำบลบางน้ำผึ้ง รณรงค์เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการปลูกป่า การแยกขยะก่อนทิ้ง การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก สำนักข่าว PNN News รายงาน